ราคาเพียง หกสิบแปด บาท เป็นสิ่งที่พี่พีช Wonder Peach แนะนำมาแล้วก็ใช้แล้ว love มาก มีคน ดี เอ็ม มาถามเยอะมากสำหรับคุณน้องสองคนนี้ ที่ปัดแก้มของ Chanel แล้วก็ highlighter ของ Rare Beauty น่ะ เฮ้ย ผิวคือแบบ ที่สุดเลยอะเวลาแบบว่าอากาศมันแบบมีความแห้งๆขึ้นอะแกมก็คือชอบใช้ตัวนี้มากๆนะคะ ก็ยังไม่มีรองพื้นตัวไหนมาแทนที่รองพื้นตัวนี้ได้ มีความรู้สึกว่าทุกสีผิวใช้แล้วรอด ประมาณแกมนะคะ แกมจะแนะนำ palette อันใหม่มากกว่า shadow เนื้อ matte ที่แบบมีความลื่นมาก มีอยู่แค่ สอง แบรนด์ที่เวลาทาแล้วมีคน ดี เอ็ม มาถามบ่อยมากก็คือ Jovina Matte All Day แล้วก็ตัว Stay Velvet นะคะ แล้วก็ตัว Maybelline Ultimate กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one แล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแกมกลับมาพร้อมกับวิดีโอ favorite ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาพูดถึงอุปกรณ์การแต่งหน้าแล้วก็พวกเครื่องสำอางเป็นหลัก อย่างแรกเลยนะคะ จะมาพูดถึงแปรงแต่งหน้าที่แรงแซงทางโค้งมากๆ เพราะว่าไม่ใช่แค่คุณภาพดี แต่ว่าราคาเขาคือถูกมาก นั่นก็คือแปรงเซตนี้นะคะ ซื้อมาจาก Shopee ชื่อแบรนด์ OVW นะคะ ห้า อันที่เพื่อนๆเห็น ห้า อันหรือ หก อันไม่รู้เขาแถมฟองน้ำมาด้วยนะ ราคาเพียง หกสิบแปด บาท แปรงเขาอะนุ่มมาก ใช้ปัดแก้มใช้ลงไฮไลท์ใช้ลง bronzer ได้ดีมากนะคะเปลี่ยนลุคให้แบบว่าดูฟุ้งๆได้ ลงเนื้อสีแบบจัดๆได้ ต้องลองจริงๆ ต้องลองสักอันหนึ่งถัดมานะคะ มาพูดถึงฟองน้ำกันบ้าง บอกเลยว่าฟองน้ำแต่ละแบรนด์เนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ฟองน้ำอันนี้แกมใช้แล้วแกมแบบประทับใจมากวันนี้เลยทุกคน Jovina Extra Soft Sponge นะคะ ตัวนี้เวลาชุบน้ำแล้วอะน้องเขาจะฟูฟ่องเป็นแบบเป็นฟองน้ำอันใหญ่ๆเลยทุกคน สามารถลงรองพื้นทั้งใบหน้าแกมได้ภายในหนึ่งนาที ไวมากสะใจมากเวลาแบบว่าแต่งหน้าไปทำงาน รีบนะคะ ไม่ต้องการใช้มือเกลี่ยรองพื้นนานๆ ก็คือพึ่งน้อง JOVINA คนนี้เลย คือจบออกจากบ้านได้ไวมาก จากจะลงรองพื้นได้ไวแล้วนะคะ ก็คือสามารถใช้เกลี่ยพวกงานไฮไลท์เนื้อ liquid ที่ปัดแก้มเนื้อครีม bronzer เนื้อครีมได้ดี กลืนเข้าสู่ผิวได้ดูเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ถึงแปรงพูดถึงฟองน้ำไปแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือที่ล้างแปรงคุยทุกคน JOVINA เข้ารอบอีกแล้วใช้มาตลอดเลยนะคะ อันนี้คือ JOVINA Makeup Brush and Sponge Cleanser นะคะ ล้างได้ทั้งแปรงแล้วก็ฟองน้ำเลยนะคะ เป็นที่ล้างแปรงตัวเดียวที่ใช้อยู่ณตอนนี้ ตั้งแต่ได้เขามาก็ไม่คิดจะหันเหเปลี่ยนใจไปแบรนด์อื่น เพราะอะไรรู้ป่ะ ปกติแกเป็นคนที่ใช้แต่เมคอัพทนทนเมคอัพ waterproof น้องคนนี้เนี่ยสามารถล้างเมคอัพบนแปรงเมคอัพบนฟองน้ำได้เกลี้ยงมาก แล้วใช้เวลาแป๊บเดียวที่ว่าเวลาเราล้างเขาเสร็จแล้วอ่ะเขาไม่ทำให้แปรงเราหนักเวลาตากแปรงเนี่ยแปรงแห้งไวมาก เคยใช้ที่ล้างแปรงแบบว่าเฮ้ยล้างนานมาก ล้างนานมากเมคอัพออกไม่หมดสักทีแล้วแกเป็นคนที่มีแปรงเยอะอย่างที่แกแบบได้เปิดกลุ่มแปรงของแกมไปนะคะ คือต้องการอะไรที่แบบว่าล้างไวแล้วก็ล้างเครื่องสำอางออกได้อย่างหมดจดนะคะล้างแปรงแป๊บแป๊บแป๊บก็คือสะอาดแล้วรักมากตัวนี้ก็คือชอบมาตั้งแต่ ครึ่งปีแรกจนถึงตอนนี้ก็คือยังไม่มีใครมาสู้คุณน้องคนนี้ได้นะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปนะคะหุยเชื่อไหมว่าอันนี้เนี่ยคือที่สุดแล้วทุกคนของที่ดัดขนตาของแกมสามปีสี่ปีได้แล้วมั้งที่ดัดขนตาของมูจิหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นรุ่นเดียวที่แกมเคยใช้นะคะ ที่ชอบใช้ตัวนี้มากๆ คือให้ขนตาแกมแบบงอนจริงอะคืองอนแล้วอยู่ทรงไม่ใช่งอนแล้วแบบแป๊บเดียวขนตาฟีบลงอะไรอย่างนี้นะคะไอ้ที่ดัดขนตายี่ห้อแบบแพงๆมา เก้าร้อยพันหนึ่งก็คือใช้กับขนตาแกมไม่รอดเพราะว่าแกมเป็นคนที่ขนตาตกมากๆนะคะ ชอบคุณน้องคนนี้ก็ยังใช้คุณน้องคนนี้อยู่นะคะอันมาสคาร่ามาสคาร่าตัวนี้น่าจะอยู่ใน favorite ครึ่งปีแรก แล้วก็ยังรัก love อยู่นะคะ Essence Lash Goal Mascara Volume and Curl สูตร Waterproof นะคะ เป็นสิ่งที่พี่ Peach Wonder Peach แนะนำมาแล้วก็ใช้แล้ว love มาก waterproof มาก ก็คือล้างออกยากมาก เวลาจะล้างตัวนี้ออกทีก็คือต้องใช้เอ่อ makeup remover ล้างออกนะคะ เป็นสิ่งที่แกมปัดอยู่บนตาแกมณวันนี้นะคะคือแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆ ใช้เกิน สิบสอง ชั่วโมงไม่เคยมีปัญหางานแพนด้าเลยจริงๆ กับมาสคาร่าตัวนี้นะคะ ชอบมาก งานคิ้วแกมลดใช้ผลิตภัณฑ์บนคิ้ว พอใช้แค่สองอย่างกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมีคนทักเรื่องคิ้วแกมเยอะขึ้น จะมียี่ห้อนี้ที่แกมใช้นะคะ เจ้านาง Slim Waterproof Eyebrow นะคะ สีก็สำคัญ สีที่แกมใช้จะเป็นสี ศูนย์หนึ่ง นะคะเราใช้คุณน้องคนนี้นะคะ คู่กับ ที่ปัดขนคิ้วตัวนี้นะคะของ for you two Brow Coat เป็นงานสีใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนกรีดร้องแล้วทุกคนก็จะถามทุกครั้งว่าที่เขียนคิ้วของอะไรคะ มีคน ดี เอ็ม มาถามเยอะมากสำหรับคุณน้องสองคนนี้ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบดินสอเขียนคิ้วแบบแหลมๆแบบนี้มากๆนะคะ แล้วก็คุณน้องคนนี้เนี่ยถ้าเราไม่เอามือไปถูอะสำหรับผิวแกมอะเขาจะยังติดอยู่ แต่ว่าถ้าเราเอามือไปถูอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบหลุดๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่แกมแบบรัก love มากดูโอคู่นี้นะคะ แล้วก็คิ้วอีกอันหนึ่งที่แกมชอบใช้เหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกว่าใช้ง่ายพูดถึงไปในครึ่งปีแรกเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้เลยทุกคน Brow It ตัวนี้นะคะ นี่ ด้านนี้เขาจะมีสองด้าน ด้านที่เป็นดินสอเขียนคิ้วหัวตัดแบบนี้นะคะ กับด้านที่เป็นฝุ่นๆแบบนี้นะคะ แกมไม่ค่อยได้ใช้ด้านฝุ่น แต่ว่าแกมจะใช้ด้านนี้บ่อยมาก แกมมีความรู้สึกว่าเขาเป็นดินสอเขียนคิ้วหัวตัดที่มีความคมอ่ะ คือสามารถวาดได้จริงเนาะ พูดถึงอายไลเนอร์อะเลิกซื้อเขาไปเพราะว่าเฮ้ยเจ้าของแบรนด์มีดราม่าเยอะมาก ก็เลยหยุดซื้อเขาไปนะคะ จนตอนนี้เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาขายแบรนด์นี้น่ะต่อให้บริษัทอื่นไปแล้วอ่ะ อันนี้คือ Kat Von D ทุกคน Kat Von D Tattoo Liner ที่สุดแล้วของ Eyeliner ที่เคยใช้มาเพราะว่าลื่นมากเขียนง่ายมาก แล้วก็มีความติดทน ไม่แพนด้าสามารถใช้เกินแบบ สิบหก ชั่วโมง ถึงในส่วนของรองพื้น วันนี้มีรองพื้นมาให้สำหรับคนทั้ง สาม ผิวเลยนะคะ พื้นตัวแรกนะคะ Shu Uemura Unlimited Glow คนที่มีผิวแห้งจะชอบรองพื้นตัวนี้ อันที่แบบว่ามีความผิว glow ผิวดูสุขภาพดี ผิวดูมีความชุ่มชื้น การปกปิด แล้วก็ให้งานผิวที่สวยมาก สิ้นปีเนี่ยแกมสามารถใช้ตัวนี้ได้ เวลาแบบว่าอากาศมันแบบมีความแห้งๆขึ้นอะแกมก็คือชอบใช้ตัวนี้มากๆนะคะ ต่อมานะคะ รองพื้นตัวนี้นะคะ จะเป็นรองพื้นที่คุมมันกลางๆ ติดทนนานกลางๆ ถ้าใช้คู่กับงานแป้งพับเนี่ย ให้เขาควบคุมความมันดีขึ้น ติดทนนานดีขึ้นนะคะ นี่ก็คือตัว Run Foundation ตัวนี้เลยทุกคน เขาจะให้งานผิวที่ดูดูเป๊ะมาก ว่าเกลี่ยง่ายไหม ไม่ได้ถึงเกลี่ยง่าย มันจะแบบมีความกลางๆนะคะ ก็จะใช้ฟองน้ำ JOVINA นะคะ ก็คือใช้เขาคู่กันแต่ว่าสามารถใช้แบบแต่งหน้าไปงานรับปริญญา งานสำคัญสำคัญที่แบบหน้าเป๊ะมากๆ แบบเป๊ะแบบเฉียบเฉียบเลยทุกคน มาพูดถึงรองพื้นตัวนี้ ครึ่งปีก็พูดถึงคุณน้องคนนี้ ก็รู้อยู่แล้วแหละ top three ของแกม รองพื้น top three คุมมันสุดๆ ติดทนนานสุดๆ ของแกมนะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลย Jovina Airy Foundation นะคะ สีที่แกมได้มาเนี่ยจะเป็นสี ศูนย์สอง นะคะ รู้ใช่ไหมว่าแกมรีวิวรองพื้นเยอะมาก ยังไม่มีรองพื้นตัวไหนมา beat คุณน้องคนนี้ได้เชื่อไหม เฮ้ยเขาดีขนาดนั้นเขาดีขนาดนั้นจริง ออกจากบ้านเนี่ย สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมง อากาศร้อนๆ อบอ้าวอบอ้าวนะคะ นั่งรถสาธารณะอะไรเงี้ย JOVINA ตัวนี้คือเอาอยู่ สุดแกมเพิ่งไปต่างจังหวัดมาไปทำงานต่างจังหวัดมานะคะ สิบหก ชั่วโมงได้มั้งจำไม่ได้คือตื่นตีห้ากลับมาถึงบ้านประมาณสามทุ่มอยู่กับคุณน้องรองพื้นอันนี้เนี่ย โดยที่ว่าเออหน้ามีความมันออกมา แต่ว่าใบหน้ายังมีรองพื้นเหลืออยู่นะคะ คุมมันได้ยาวนานมาก รองพื้นเนื้อ matte นะคะ ให้งานผิวผ่อง คือสีไม่ drop ไม่หมองนะคะ ปกปิดรอยดำรอยแดงได้ คนที่มีผิวหน้ามันก็จริงนะคะ แต่ว่าเวลาแกมจะลงคุณน้องคนนี้ก่อนเนี่ย ก็คือต้องบำรุงหน้าดีๆนิดนึงนะคะไปแบบหน้ามันมากๆ ต้องการหารองพื้นที่มีความติดทนนาน มีการคุมมันได้เกินแบบ สิบ ชั่วโมงอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นรองพื้นที่แกมแนะนำใช้เขาตั้งแต่เนอะแบรนด์เขาเปิดตัวจนแบบเนี่ยมาจนถึงปีนี้นะคะ ก็ยังไม่มีรองพื้นตัวไหนมาแทนที่รองพื้นตัวนี้ได้หนึ่งที่แกมชอบมากๆนะคะ สีเขาไม่ drop ไม่หมองนะคะ สีที่แกมใช้อยู่เนี่ยสี ศูนย์สอง ตอนนี้เนี่ยจะมีความเหลืองกว่าผิวแกมเล็กน้อย เล็กน้อยเดี๋ยวแกมใช้คุณน้องขวดใหญ่หมดเนี่ยเดี๋ยวแกมจะไปลองซื้อสี ศูนย์หนึ่ง มาดูนะคะว่าใช้สี ศูนย์หนึ่ง แล้วจะเป็นยังไงนะคะ จะมีคนถามเรื่องงานรองพื้นอันนี้ของ L'Oreal นะคะ Infallible Matte Cover นะคะ จริงๆแล้วน้องเขาก็อย่างที่แกมเคยรีวิวไปเนาะเขาแบบทำหน้าที่ได้เหมือนเหมือน JOVINA เลยต้องบำรุงผิวก่อน คุมมันดีมากๆ ติดทนนานดีมากๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียของคุณน้องคนนี้เนี่ยคือ oxidize หนักมาก เพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ย oxidize คืออะไร คือเวลาทาไปแล้วอะเวลามันอยู่บนผิวเราแล้วทุกคน สีเปลี่ยนด้วยความที่ว่าแกมขาวขึ้นนะคะ คุณน้องคนนี้สีเข้มมากๆ เวลาอยู่บนผิวแกดูหมองมากหน้าเหมือนแบบคนผีเข้าอ่ะน้องแกมแบบไม่ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็คืองดคุณน้องคนนี้ใช้ไปก่อน งดใช้ไปก่อนเฮ้ยบอกเลยสกินแคร์งวดนี้เนี่ย สกินแคร์งวดนี้เนี่ยมีงานแบบเด็ดๆเยอะสำหรับคนที่อยากได้งานที่ผิวแบบสว่างกระจ่างใสอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาแนะนำเดี๋ยวมาแนะนำเอามาพูดถึง cushion บ้างคนถามเรื่อง cushion มาเยอะมากเลยรู้ปะจริงๆตั้งใจจะลงรีวิวเปิดกลุ่ม cushion ก่อนก่อนวิดีโอนี้แต่ว่าไม่ทันมาสรุปให้เลยสองแบรนด์สองแบรนด์ที่ใช้แล้วมีความที่ว่าเฮ้ยถูกโฉลกชอบมากมุนนะคะ จองแซมมุน Essential Skin Nuder Long Wear Cushion นะคะสีที่แกมได้มาจะเป็นสี medium นะคะ อันนี้จะเป็นตลับปกติของเขา อันนี้ก็จะเป็นตลับ Limited Edition ของเขา ใช้หมดไปแล้ว แล้วก็ได้คุณน้องคนนี้มาใหม่นะคะ เขามากๆคือเขาให้การปกปิดน้อยถึงเกือบเกือบกลางๆนะคะ เป็นงาน cushion ที่มีความเคลือบผิว เบลอรูขุมขนได้ดีมาก คือไม่ฉ่ำไป ไม่ไม่แห้งไป อยู่ห้องแอร์ผสมอากาศร้อนๆ แบบไม่ได้เจออากาศร้อนๆเยอะเนี่ย ก็คือเอาอยู่ ถ้าถ้าทาคุณน้องคนนี้นะคะ เจอพวกงานแบบรถสาธารณะเป็นเวลายาวๆ แบบต้องออกไปเจออากาศร้อนๆอะไรเงี้ย แกมก็คือจะไม่ได้แนะนำตัวนี้สักเท่าไหร่นะคะ จะเป็น cushion อีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยต้องให้เขาจริงๆอะคือแกมถ่ายวิดีโอวิวเปรียบเทียบ cushion ทุกตัวไปแล้ว คือทดสอบไปเลยแต่ละวัน เก้า ชั่วโมง แล้วผลลัพธ์ของตัวนี้เนี่ยคือดีมาก คือ cushion ของ JOVINA นะคะ ตัวล่าสุดของเขาเนาะ Everyday Perfecting Cushion Long Wear นะคะ มี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า นะคะ พี เอ บวกบวกบวก น่าเชื่อว่าตัวนี้จะติด Favorite ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าใช้น้องเขาไม่ถึงปีนะทุกคน มาแรงแซงทางโค้งมากๆ มาคือใช้บ่อยมากจนตอนนี้นะคะจะหมดแล้ว สิ่งหนึ่งที่แกมชอบมากๆนะคะ คือน้องเขาอะให้งานผิวเนี่ยแกมตบให้ทุกคนดู cushion ถ้าเพื่อนๆอยากได้การปกปิดที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตบ tap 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 อย่างนี้นะคะ เขาจะให้งานผิวที่สวยมากอะสวยมากๆ คือเขาจะมีความ matte น้อยกว่าตัวรองพื้นนะ ยังทิ้งความ matte ไว้เบาๆ แต่ว่ายังมีความ glow อยู่นะคะ นี่ให้เพื่อนๆดู งานผิวสวยจริง ชั่นแบบกลืนไปกับผิว ผิวดูเป๊ะ ผิวดูสวย คุมมันได้ดีนะคะ ติดทนนานไม่เป็นคราบ แล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีสุดๆไปเลยอะใช้แล้วแบบผิวดูเด็กมาก คือเวลาแกมแกมใช้ cushion ตัวนี้เนี่ย ชอบมองหน้าตัวเองในกระจก เพราะแบบเฮ้ย ผิวสวยจริง น้องคนนี้ชนะเลยนะ ชนะในเรื่องของความแบบว่าติดทนนานด้วย ควบคุมความมันด้วยนะคะ ใช้น้องเขาแล้วแบบไม่เป็นคราบเลยเพราะแกมบอกเสมอ แกมก็แบบว่าเฮ้ย แกมก็พูดตรงๆ แกมเป็นคนที่มีผิวหน้ามัน ใช้รองพื้น ใช้ cushion อะไรก็แล้วแต่น้องติดแมสหมด มาเจอ cushion ตัวนี้เนี่ย เฮ้ย น้องติดแมสน้อยมาก cushion ที่อยู่ช่วงจมูกนะคะ ไม่หลุดเลยเวลามีความมันออกมา เฮ้ยแกมแบบไม่รู้จะให้อะไรแล้วกับ cushion ตัวนี้แกมแกมรักมาก ช่วงต้นปีเนี่ยก็จะค่อนใช้ไปทางรองพื้นมากกว่า เพราะว่าน้องเขาคุมมันได้ดีมากนะคะ ส่วนท้ายปีด้วยความที่ว่าผิวจะแบบมีความผิวแกมจะมีความแห้งขึ้นมานิดนึง อาจจะไม่ต้องการการคุมมันเหมือนรองพื้นมากนักนะคะ ก็จะใช้ cushion ที่ปัดแก้มทุกคน ก่อนหน้านี้เคยพูดถึงปัดแก้มเนื้อครีมแบรนด์อื่นๆไป ก็คือยังชอบแบรนด์เหล่านั้นอยู่ แต่ว่าพอมาเจอคุณน้องคนนี้เนี่ยเป็นงานเลอค่าที่แบบว่าค่าที่หาจากไหนไม่ได้ แล้วก็มีความติดทนนานด้วย อันนี้จะเป็นที่ปัดแก้มนะคะ ของ Chanel ตัวนี้ทุกคนเป็นที่ปัดแก้มเอ่อเนื้อเนื้อน้ำนะคะ เนื้อน้ำเป็นงานแบบเซรั่มผสมเม็ดสีแบบนี้นะคะ วนน้องเขาให้น้องเขาแตกตัวเขากลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นิ้วของเราเนี่ยที่มีเม็ดสีอยู่เนี่ยมาแตะแตะแตะตรงนี้นะคะ จะให้เป็นงานแก้มที่มีความสวย แล้วก็มีความเลอค่ามากเขาเป็นเนื้อน้ำใช่ป่ะเวลาทาไปบนผิวแล้วนะคะ เขาจะแห้งกลายเป็นน้ำมัน แล้วก็มีความเกาะบนผิวนานมาก โดยที่น้องแบบไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่ไหล highlighter ของ Rare Beauty นะคะ สีฟอนต์ให้งานแบบว่าบ่มแดดเบาๆนี่ว่าผิวดูสุขภาพดี fake งานผิวสุขภาพดีสุดๆ เขาตรงกับสีผิวแกมนะคะ ทาไปมันก็เลยแบบว่าเออกลืนเข้าสู่ผิวแกมไปเลยนะคะ จริงๆ คือเวลาใช้ combination นี้นะคะ Jovina ที่ปัดแก้มของ Chanel แล้วก็ highlighter ของ Rare Beauty เนี่ยเฮ้ย ผิวคือแบบ ที่สุดเลยอะที่สุดเลย combination ของ สาม ตัวนี้นะคะ แกมแกมได้ทำวิดีโอแต่งหน้าใช้ สาม ตัวนี้ไปแล้วด้วย เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวยังไงแกมทิ้งลิงก์มาให้ตรงนี้นะคะ ไปนะคะจะเป็นที่ปัดแก้มเนื้อ liquid นะคะ อันนี้จะแตกต่างจาก Chanel นิดนึง เพราะว่าตัวนี้นะคะจะมีเนื้อสีที่แบบว่าชัดเจนกว่านะ อันนี้คือ โอ ดี บี โอ นะคะ Love Struck นะคะ สีที่แกมชอบมากๆนะคะ คือสี ศูนย์สาม แกมทำรีวิวเต็มๆไปแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเกลี่ยให้ดูเป็นธรรมชาติมากๆได้นะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นงานแบบมีความเบา มีความแบบเป็นงาน luxu เหมือน Chanel แต่ว่าให้สีบนแก้มที่สวยมาก เวลาแกมใช้คุณน้องคนนี้เนี่ยบางทีแกมก็จะใช้ฟองน้ำของ JOVINA นะคะ เกลี่ยเกลี่ยคุณน้องเขาทำว่าให้ใช้แป้งพับนะคะ หรือว่าแป้งเซตเนี่ยเซตเขาอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่าน้องเขาจะได้ติดทนนานตลอดทั้งวัน แล้วก็ไม่เคลื่อนไปไหนนะคะต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นลิปเนื้อกำมะหยี่ของแบรนด์เมมนะคะ ของแบรนด์เมมนะคะ สีที่แกมใช้บ่อยมากจะเป็นสีศูนย์หนึ่ง อันนี้เนี่ยชอบใช้ทาบนแก้มเป็นพิเศษ เพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย สีสวยมาก ทากับลุคไหนก็รอด แล้วก็เนื้อเขาเกลี่ยง่ายมากๆทุกคนนี่ประมาณนี้เนาะ เป็นสีที่รอดอะ่ะแกมีความรู้สึกว่าทุกสีผิวใช้แล้วรอด ทาบนทาบนปากได้ด้วยนะคะ ปีนี้เนี่ยแกมอินกับสิ่งนี้มากๆ นี้ไม่ได้ช่วยคุมมัน ไม่ได้ทำให้รองพื้นติดทนนานขึ้น แต่ให้งานผิวที่มีความ luxu มีความแบบว่าเป็นงาน velvet ผิวดูเป็นงานกำมะหยี่ Palette นี้เลยของ Hourglass ไฮไลท์แป้งเซตนะคะ bronzer ที่ปัดแก้มสองสีนะคะ ล่าสุดแกมได้ตัว palette อันนี้มาเนาะ Universe เนาะแกมก็คือรักมากๆ ใช้สอง palette นี้เนี่ยบ่อยมากใช้คู่กันเลยนะคะผิวขาวมากๆนะคะ หรือขาวประมาณแกมนะคะ แกมจะแนะนำ palette อันใหม่มากกว่าธรรมชาติดูกลืนเข้าสู่ผิวดูแบบไม่กระตกกระตากนะคะ แต่ว่าในขณะที่ palette นี้เนี่ยเรายังรู้สึกว่าแบบเออมันมันเข้มกว่าผิวเรานิดนึงธรรมชาติมากกว่าอยู่ที่เพื่อนๆชอบเนาะตั้งแต่ได้ Hourglass มาเนี่ยก็คือใช้ตัวนี้น้อยลงแต่ว่าก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะคะ นั่นก็คือตัว bronzer ครีม bronzer นะคะของ Fenty Beauty นะคะ สี่ศูนย์สอง นะคะ เขาจะเป็นงานแบบใช้เละมากแล้วนี่ เขาจะเป็นงาน bronzer แบบนี้ เกลี่ยลงบนผิวอย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราใช้นิ้วเกลี่ยเนี่ยก็คือใช้นิ้วเกลี่ยได้ไวมากเร็วมาก แล้วก็ดูเขาเรียกว่าอะไรอะดูกลืนเข้าสู่ผิวแกมได้ดีนะคะ ก็ชอบน้องเขา แกมก็จะทา Eyeshadow Primer นะคะ ปีนี้เนี่ยแกมใช้ตัว MAC Pro Longwear Pen Pot นะคะ สี Soft Ochre นะคะ ก็หน้าตาน้องเขาจะเป็นอย่างนี้ ทาคุณน้องเขาก่อน ก่อนที่เราจะลง Eyeshadow แบบฝุ่นนะคะ จะทำให้ที่ทาตาเราติดทนนานตลอดทั้งวัน แล้วก็ไม่ไหล แล้วก็ไม่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่เป็นชั้นตาเวลาเราแบบกระพริบตาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าแกเป็นคนที่มีตามันมาก หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ที่ทาตาเป็นแท่งเป็น eyeshadow stick เนอะจะแนะนำยี่ห้อนี้นะคะ Brow It เลยทุกคน กับอากาศร้อนๆแล้วก็คือไม่ไหลเลย หน้าตาน้องเขาจะเป็นอย่างนี้ เขาจะมีด้านที่เป็นอายไลเนอร์มาให้ แล้วก็ด้านที่เป็นตัวตัวที่เป็น eyeshadow stick แบบนี้มาให้นะคะ แกมจะใช้ด้านนี้บ่อยกว่าเป็นประมาณนี้กลืนเข้าสู่ผิวได้ดีมาก แล้วก็ติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อ ไม่ไหลชอบสวย ที่ทาตาปีนี้ที่มีความรู้สึกว่าจับบ่อยมาก Huda Beauty New Nude เลยค่ะ New Nude แต่นี้เนี่ยเป็น palette ที่คนน่าจะใช้ได้เยอะอะนะ ก็คือแต่ละสีแบบเป็นงานสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ Huda New Nude ใช้บ่อยจับบ่อยเป็นงานสีชมพู เป็นงานชมพูแบบตุ่นๆที่แบบว่าเอ้ยใช้งานได้จริง ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัว Huda Beauty New Nude ราคามันแบบแบบแพงไป สองพัน อะไรเงี้ยยังก็จะแนะนำให้เพื่อนๆลองดู Melinda Glitter Shot Shadow นะคะ ซึ่งเขาออกมาทั้งหมด สี่ สี่ palette เนาะแกมมีสอง palette ที่แกมชอบมากๆนะคะ คือ palette สี่ศูนย์สอง นะคะ palette หนึ่งที่แกมมีความรู้สึกว่าเนื้อ matte เกลี่ยง่ายใช้ง่าย เนื้อสีบิวได้ ใช้แบบ cut crease ได้นะคะ คนที่ชอบเล่นกับสีอะไรเงี้ยแกมก็จะแนะนำ palette นี้เลยนะคะ ในขณะที่ palette นี้นะคะ ก็แนะนำให้ใช้ เอ่อกาวติด glitter เหมือนกัน แต่ว่าจะให้งานที่ดูแบบ soft กว่า ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ไม่ได้ดูเข้มขนาดนั้น คล้ายๆกันอยู่เนาะแล้วมันก็แบบดูเป็นธรรมชาติ หวานๆเลย แล้วก็แน่นอนปีนี้ไม่พลาด palette ตาของ Peripera เลยแกมทำรีวิวเต็มๆไปแล้วที่แกมถ่ายวีดีโอนั้นแกม happy กับลุคที่ได้มาก shadow เนื้อ matte ที่แบบมีความลื่นมาก มีทั้งเนื้อ glitter เนื้อ shimmer เนื้อดีมากๆเลยทุกคน เป็น palette อีก palette หนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย สามารถเทียบเคียงกับ Huda Beauty ราคา สองพัน กว่าบาทของแกมได้นะคะ พวกเนื้อ matte อะไรเงี้ย เนื้อดีกว่า Huda Beauty อีกนะคะ แล้วก็เนื้อ shimmer อะไรเงี้ยสวยมาก เป็น favorite ของพี่โมเมด้วยนะตัวนี้นะคะที่ไม่คิดเลยว่าจะจับแล้วก็ใช้บ่อย นั่นก็คือตัว Burnt Breeze Palette นี้นะคะ เฮ้ยน้องเขาใช้ง่ายมากเลยด้วยความที่ว่าน้องเขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ แกมทำสวอชไปแล้ว คือมีสีน้ำตาลให้เราเลือกใช่ปะก็คือสวยมาก แล้วก็จะมีเนื้อแบบเอ่อเนื้อ glitter อย่างนี้นะคะ วิงวิงอย่างนี้เนาะ palette หนึ่งจาก Peripera ที่แบบเฮ้ย เนื้อนิ่มมากสีสวยมาก สีสวยมาก ซื้อมานะคะ ไม่เสียดายเงินเลยจาก Peripera นะคะ แล้วก็ palette ตา palette สุดท้ายนะคะ จะเป็น palette ตา Q Press อันนี้นะคะ Eye and Cheek ตัวนี้เนี่ยถูกและดีเลยอะสีที่แกมได้มาคือสี่ศูนย์หนึ่ง เขาจะเป็นมีทั้งที่ทาตาเนื้อเนื้อ matte นะคะ แล้วก็เนื้อ shimmer แล้วก็มีแก้มมาให้ด้วยเนาะ แกมเคยแบบพูดถึงเขาไปแล้วนะ เนื้ออายแชโดว์ที่แบบว่ามีความวิ้ง เนื้อ matte ก็คือเกลี่ยง่ายนะคะแบบบางทีลดเหลือ เก้าสิบเก้า บาท บางทีลดเหลือแบบร้อยเก้าบาทอะไรเงี้ย ถูกมากทุกคน ต่อไปนะคะมาพูดถึงลิปกันบ้างก็จะไม่ได้แตกต่างจากตอนครึ่งปีแรกเท่าไหร่นะคะชอบลิปรุ่นนี้ของ Maybelline Super Stay Matte Ink มากๆ แต่ว่าคนสีที่แกมชอบมันเป็นงานแบบ Coffee Edition เป็นงาน Limited Edition นะคะ ลองไปเลือกไปเลือกสีดูได้ เพราะว่านี้เป็นลิปที่ทนมาก ทนทุกสิ่งอย่าง ทนปิ้งย่าง บางทีใช้ cleansing balm ล้างอ่ะยังไม่ออกเลยทุกคน จะเป็นลิป matte รุ่นหนึ่งที่เวลาทาไปแล้วอ่ะเขาจะไม่จับกับรอยแห้งๆบนปาก จะให้งานที่แบบว่ามีความ pigment มากกลบสีริมฝีปากได้มิดชิดมากๆนะคะเมื่อคนไหนนะคะที่อยากได้ลิป matte ที่จะไม่จับกับร่องปากเราอยากได้งานที่แบบว่าทาแล้วสบายปาก แต่ว่าสามารถกลบสีริมฝีปากได้อยู่นะคะ ก็จะมีลิปของ Jovina ก็จะมีทั้งสองรุ่นเลยวันนี้ที่แกมจะนำมาพูดถึงนะคะ หน้า Stay Matte All Day นะคะ Stay Matte All Day กับตัว Jovina Stay Velvet นะคะ ว่ารู้ไหมว่าทุกครั้งที่ทาลิปของ Jovina ลง ไอ จี Story นะคะ ดี เอ็ม แตกทุกครั้งเลยอะเขาสามารถกลบสีริมฝีปากของแกมได้ดีมาก แล้วก็ช่วยเบลอริมฝีปากของแกมได้ดีมากเป็นคนที่มีร่องปากเยอะทั้งสองตัวนี้เนี่ยคือจะไม่ไปจับกับร่องปากแกมเลยนะคะ Matte All Day นะคะ ผ่านร้านหมูกระทะร้านปิ้งย่าง ร้านจิ้มจุ่มน้องเขาเอาอยู่ทุกคนน้องเขาเอาอยู่ แกมไม่ได้บอกว่าน้องเขาไม่หลุดเลยนะ คือน้องเขาหลุดบ้างแต่ว่าสีหลุดแบบน้อยมาก ไม่ติดแมสนะคะ pigment ของลิปเขาอะคือแน่นมากไปดูรีวิวสวอชของคนอื่นๆนะคะ ที่ มีสีผิวเข้มกว่าแกมผิวแทนอะไรเงี้ย ทาลิปรุ่นนี้แล้วก็ตัว Stay Velvet ของเขานะคะ ออกมาได้สวยมากๆทุกคน เป็นเนื้อลิป matte ที่แบบว่าเฮ้ยเนื้อดีมาก เป็นเนื้อ matte แต่ว่าไม่แห้งสู่ริมฝีปากได้เลย ไม่จับกับรอยแห้งนะคะ เวลาแกมคิดอะไรไม่ออกนะคะ สีที่แกมชอบใช้นะคะ มีสี ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์สอง นะคะ เป็นสีที่สวยมาก พูดถึงตัวคุณน้อง Jovina Stay Velvet Liquid Lipstick ตัวนี้กันบ้าง หน้าตาเขาจะมีความแบบว่าน่ารักมากๆ ลิปเนื้อกำมะหยี่ เนื้อเขามีความนุ่มมาก สีแน่นนะคะ กลบสีริมฝีปากได้มิดชิดเนาะ นี่เป็นนี้นะคะ สีที่แกมทาอยู่บนปากแกมณวันนี้นะคะ จะเป็นสี ศูนย์ห้า กับสี ศูนย์เก้า ผสมกันนะจ๊ะ สวยมากค่ะ เนื้อกำมะหยี่ เนื้อเขามีความนุ่มมาก สีแน่นนะคะ กลบสีริมฝีปากได้มิดชิดเนาะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็จะดูเป็นงานเป็นธรรมชาติมากกว่า Stay Matte All Day นะ คนที่มีความรู้สึกว่าไม่ชอบเนื้อ matte เนี่ยแกมก็จะแนะนำลิปรุ่นนี้ แต่ว่าเอาจริงๆลิป matte รุ่นนี้เนี่ยก็ไม่ได้ matte ขนาดนั้น เป็นลิป matte ที่ไม่ได้จับกับรอยแห้ง ไม่ทำให้ริมฝีปากเราแห้ง แกมก็คิดว่าเพื่อนๆเราแบบลองเลือกเอาได้เลยว่าชอบรุ่นไหนหรือซื้อทั้งสองรุ่นไปเลยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความติดทนนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยจะมีความติดทนกว่าตัว Stay Velvet นิดนึง กินข้าวแล้วนะคะ น้องเขาก็จะมีหลุดๆไปบ้าง แต่ว่าเขายังทิ้งความเป็น stain ไว้บนปากเราใช้กับแก้มได้ด้วย แก้มชอบเอาแบบสีเขามาทาแบบเป็นงานไล่โทนสีเป็นงาน ombre เขาจะได้งานที่ดูสวยมากนี่นะคะ เกลี่ยง่าย แก้มก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติเป็นคนที่ชอบลิปที่แบบมีความเป็นเนื้อ matte ไม่คิดว่าตัวเองแบบจะจะจะนำลิปรุ่นนี้ของ JOVINA ตัวกำมะหยี่อันนี้น่ะมาพูดถึงในวิดีโอนี้นะ รุ่นนี้เนี่ยแกมชอบเขาตรงที่แบบว่าเฮ้ยเขามีสีนูดสีสวยๆที่แกมหาจากแบรนด์อื่นไม่ได้ เป็นสีที่แบบสวยจริงนะคะ มีห้าสีที่แกมแบบว่าวางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งเลย คือจับใช้ตลอดนะคะ นั่นก็คือ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะคะไปนะคะ ไม่คิดเลยเหมือนกันว่าลิปรุ่นนี้จะเข้ามาอยู่ในวิดีโอนี้ อันนี้คือเมลินดา Dewy Tint in Gloss ถ้าเพื่อนๆดูกันมาจะรู้ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบลิปกลอสเลย แต่คุณน้องคนนี้หลุดเข้ามาในวิดีโอนี้ แล้วก็เป็นสีเดียวที่ทาแล้วแบบเฮ้ยมันดีมาก ศูนย์หนึ่ง ทุกคน ศูนย์หนึ่ง สวยมาก ดูเป็นทาให้ทุกคนดู เนี่ย มันแบบ ดูเป็นสีริมฝีปากของแกม แล้วก็เวลาแกมทาเขาบนปากแกมเปล่าๆ แต่งหน้าแบบไม่ได้แต่งหน้าเยอะอะไรเงี้ย เขาจะให้สีที่แบบว่าเฮ้ยดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็เข้ากับสีริมฝีปากแกมมากๆ แกมก็เลยแบบชอบคุณน้องคนนี้เป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าปกติจะเป็นคนที่ไม่ชอบงานลิปกลอส ไม่ชอบงานลิปทิน แต่ได้คุณน้องคนนี้เข้ามานะคะ หนึ่งสี สีศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ต้องโดนนะคะ คือ Maybelline Ultimate นะคะสีที่แกมจับบ่อยนะคะ มีสีเดียวเลยที่จับบ่อยมากๆ นั่นก็คือตัวสี หกเก้า เก้า หกเก้าเก้า อะไรก็มาล้มไม่ได้จ้ะแม่ คนกรีดร้องทาแล้วทุกคน ดี เอ็ม มาถาม ทาแล้วทุกคนถามชื่อสีลิป ก็จะเป็นสี หกเก้าเก้า อันนี้นะคะ จะมีอยู่แค่ สอง แบรนด์ที่เวลาทาแล้วมีคน ดี เอ็ม มาถามบ่อยมากก็คือ JOVINA ตัวรุ่นรุ่นตัว Stay Matte All Day แล้วก็ตัว Stay Velvet นะคะ แล้วก็ตัว Maybelline Ultimate สองรุ่นนี้ สองรุ่นนี้ที่มีคน ดี เอ็ม มาถามบ่อยมากนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์มาได้ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวไงกันจะทิ้งลิงก์ทิ้งชื่อรายการของทุกอย่างไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อนๆลองเปิดดูได้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้กันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ